สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระกริ่งไพรีพินาศ รหัสผู้ร่วมกิจกรรม Padoongdet B หนึ่งห้าศูนย์ ครับ เป็นครั้งที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้าสิบเอก Padoongdet บุญสวัสดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. อยู่ในรถลูก เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ, เกสัญจิสุตุวิธิตังคุณากายตายนาเมหิเยวชนตายสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสีสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญญนะภูมังทุกขปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุตเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปดนมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหมลาปะกโทสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรสปาสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทโธ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยยานิโกธรรมทรสธารีสตวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตถหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปะปุปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมะศีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทันนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมอมาตยารัทัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะทัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกรปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมกรณุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกรสสะเตเชนะวิธิมโยมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวรติกปิลวัตุสมิงมหวันเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวรันติทัสสิจุลกถาตุหิเทวตายปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจาตโคจตุนังสุทวาสกายิกรังเทวนังอัตถโหสิอยังโคภควาสเกสุเวรติกปิลวัตุสมิงมหวันเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวรันติทัสสิจุลกถาตุหิเทวตายปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจา ยานุนวยัมปิเยนะภควาเตนุปุสังกมยามะปุสังกมิตวาภควโตสันติกิปัจเจกคาถาปเสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยตปินามะพลวาปุริโสสมัญชิตังวาพังปสารยปสาริตังวาพังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุนตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอปัสสิมหาสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมคตาคตมหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะปราชิตสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปัสสิตตภิกโวสมาทังสุจิตังอัตโนชุกัมมกังสุจารติวะเนตนิเหตวันทิริยานิรักขันติปันทิตาเตตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปัสสิ เจตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังอหัจจมเมชาติจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเตตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปัสสิเยเกจิพุทธังสรณังคตัสเสนเตกมิสันติปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังบริเปรสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสยิปุเยนะภิกขเวทัสสุลกถาตุสุเทวตาสนิปริตาโหติถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจยิปิเตภิกขเวเหสุติตมทานังรันตุสมาสมุทธาเตสัมปิภวันตานังอัตปรมายวเทวตาสนิปริตาเหสุสยตปิเมหังตริยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทานังรันตุสมาสมุทธาเตสัมปิภวันตานังอัตปรมายวเทวตาสนิปริตาภวิสันติ สยตปิไมหังอิตระอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาตสตุกังมนัสสิกโรธปัสสิสามิเตวะมันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตถโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริกปรังปิตตาสมัยตาปุถุสิหาวสัลลินาลมังสาปิสัมปุโนทัตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิยโยปัญจเตยตวาวเนกปิโลอัตเวตโตมันตยิสถาสวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกนันเตวิชานาตภิกขโวติจาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยนามนุสานาทัสนังอเปเกสตมัตตคงสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสสนังมนุสานามัตถสงอเปเกนตมัตตคงทิสาสภาปุตาหงตัญจสพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกนันเตวิชานาตภิกขโวเยวังกิตยิสามิกิระหิอุปโส สตสัสสาวายคาภุมากปิลวัตวาทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยิสสิโนมนมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชสันสายมวตายคานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยิสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตตกิราติสันสายคานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยิสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสันสายคานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยิสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานาตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตวันวันโตยิสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิยโยนังสตสังสังยคานังปยุรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกสุปคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาตตระโทปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภโวนธนมามะพลายทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยิสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมันนาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภโวนธนมามะพลา อิทิมันโตยุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมนมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภโวนธนมามะพลายทิมันโตยุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภโวนธนมามะพลายทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริวัติสังตตระโททักขิเนวิรุณโกปชิมเมนวิรูปโคกุโรตรังทิสังจตุรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตตลมนาทังสุวรรณเอกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากูวัญจนิกาสัทธมายากุเตนโดเวเตนโดวิภูเจวิภูโทสาจันทโนกัมมสโทจกินุคันโดนิคันโดจปนาโทปมัญโยจเทวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวติมพโรสุริยจสาเตจันเยจราชโนคันธภาสราชุปิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัตคุนัมปสานาคาวิสลาสัจจกากัมลสตราคูปยคาสายติปิยมุนาตตระทาจาคูนาคายสสิโนรวโนมานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนะคาราเชสสารันติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักโกวิหายสาเทวนมัจจปตาจิตราสุปนาติเตสนมังอภยันตทานาคาราชานมัสสิสุปนาโตกิมมะคาสิปุโตสนาหิวจายบวายันตานาคาสุปนาสรณมังสุพุทธัง จิตาวชิระเทนะสมุทังสุราสิตตปัตโรวสวเสเตทิมันโตยสสิโนกลกจมาปิสมาสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจปะหโรตนมุจิสาสสัญจปริพุตตนังสเพเวโรจนมกาสนัยตุวาพลิงเสนังโรปธรรมุปะขมงสมโยทัธานิพทันเตภิกุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุมวรุณาวรุณาเทวาสมุจยสสะสเมตตากรุณากยิกาคุเทวายสสิโนตเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง เวนดุจะเทวาสาลีจัสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจนะมคุปรกิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริมคุปรกิตานคดานิปรกิตวาคูมันทวลากาวสุนังวโสสิโทสโกปะระปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง อัฏฐคุสัพพุเทวาชลมคีสิคาริวาริตกาจรชาจอุมาปุปนิพัสสิโนวรุณาสัทธมจจุตาจาเนจกาสุรยรุจิราคูอคูวสมเนสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปตุสิกาคูอคูมโนปตุสิกาทะโกระโยเทวายจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง สุกากรุมหารุณาคูเวคณสาสาอุตขายหาปมุขาคูเทวาวิจคณาตธรรมตหารกชามิสกาจยิสสิโนธนยังอาคาปจุโนโยติสาภิวสติทัสเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง เคมิยาตุสิตายามาคตกาจยิสสิโนลัมพิตกาลมัสเสธาจุติมาจาสวานิมนรติโนอาคูทาคุปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายสเพนะตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวานัง สเตเตเทวนิกายาสเพนะนตวันนิโนนามันวายนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสะปุตชาติมัคคิลังโอคตินมนาสวังกเกโมคตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุพรมาปรมโตจัปุตาทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจัสโสปะคสมิติงวานังสัพพมโลกนามาปรมาพิติตติ อุปปโนชุติมันโตปิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสทะสรากุปจิกวสติโนเตสัญจมัจโตคาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเตเทเวสพรหมเกมรสนาภิกามิปัสสกานาสมันทิยังเอตคานาธพันตถระเกนะพันธมัตุโวสมันตปริวาริธรรมโวมุจิตโกจินังอิติตธรรมะเสโนกานาเสนังอเปสยิปนินันตละมาจัสลังกรวะกตวานะเพระวังยถาบหุสโกเมโคธนยันตุสวิชโกตถาโสปจิทาวติสังคุโตสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาวะกิตวานะจักขุมันตโตมันตยิสถาสวเกสสเนรเตมรเสนังภิกนเทวชนะภิกโพ เตจาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตราหิปะกมุงในสังโลมปิอินชิยุงสเพวิชิสังกมาพยติตายสิโนโมทันติทาสาภูเตหิสวกเตชเนสุตติ ต่อนะครับ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปุชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาตัสมาปณิทิจาเอตมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหนากุลาจกมัมตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหนวชานิกมานิตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมปมาโทจะธรรมเมสุตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉายตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเอหิจิตตังยสนกัมปติอโศกังเวชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพตาสุทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาอุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะจัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังมตัง ปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนะเยสุจิงสมาธิมนันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาทัสตังสถาจตาริตานิยุคานิโหติเตทกิเนยสุขัตสสสวกายติสุตินานิมาพลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทเนนะนิกามิโนโคตปัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคลตามุทานิพุติงปุญจมนายธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กีนังโบราณังนวังนันติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตกีนพิชายวิรุณิชันทานิปติติรายถายัมปติโพธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสัสวัต อัตตาเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาตทันตัสสะโพสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนคันตโพนมโรสะพรหมนาชิตังอปจิตังอยิราตถารุปัสสชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสพุทธสุภสิตมิทังเตนะภควตาชนะตปัสสตาราตาสมาสมุเทนะเอตตุเมมานุสเวนมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมะตกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปิริวิตเกนะมาทิตินิ ชานะคันติยามาภพรุปตายมาสมโนโนครุยธาตุเมเหตนาวาชเนยถาอิเมธรรมากุศลายเมธรรมาสวัชชัยเมธรรมาวิญญูคราตายเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะทุกายสังวัตันติตตุเมเหปชะเฮยถายถาตุเมหตนาวาชเนยถาอิเมธรรมากุศลายเมธรรมานวัชชัยเมธรรมา